มาทำพวงกุญแจน่ารักน่ารักแบบนี้กันค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็จะสอนใช้ตัวปิดปมตัวนี้ไปด้วยเลยนะคะ เริ่มแรกเลยเราจะใช้ stopper นะคะ บีบที่ปลายเอ็น ต่อมาเราก็จะใช้ตัวปิดปมนะคะ นำปลายเอ็นอีกฝั่งหนึ่งที่เราไม่ได้บีบ stopper ค่ะ ใส่เข้าไปตามภาพเลยนะคะ วันนี้จะทำแบบห้อยหัวแล้วก็ห้อยท้ายด้วย ต่อไปใช้คีมบีบตัวปิดปมให้ประกบกันนะคะ แบบนี้เลยบีบเบาๆเลยค่ะ แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ร้อยชิ้นงานตามความต้องการของเราเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะปิดชิ้นงานด้วยตัวปิดปมด้านบนนะคะ ร้อยชิ้นงานของเราเสร็จแล้ว ต่อไปก็ร้อยตัวปิดปมเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ตามด้วย stopper ของเรานั่นเองนะคะ ตามภาพเลยนะ แล้วเราก็ใช้คีมค่ะ บีบ stopper ให้แน่นเลยนะคะ พยายามดึง stopper ขึ้นมานิดนึงนะ แล้วก็บีบเลย แล้วก็ใช้ตัวกรรไกรตัดเอ็นส่วนเกินออกเลยนะคะ ต่อไปก็ใช้คีมค่ะ บีบตัวปิดปมให้ประกบกันเหมือนเดิม คราวนี้เราก็จะได้ชิ้นงานที่มีตัวปิดปมทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ แล้วเราก็จะได้ชิ้นงานที่หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เรามาประกอบตัวห้อยตุ้งติ้งด้านล่างนะคะ ตอยก็จะใช้หัวใจห้อยตุ้งติ้ง ใส่ห่วงแล้วก็คล้องไปกับตัวชิ้นงานที่เราประกอบเมื่อสักครู่นี้นะคะ ส่วนด้านบน ตอยก็จะใช้ห่วง ร้อยเข้าไปในตัวปิดปมเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะไปเกี่ยวกับตัวพวงกุญแจนั่นเอง หลังจากนั้นค่ะ ถ้าเราต้องการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทำเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตามใจเราชอบเลย วันนี้ตอยจะใช้ห่วงพวงกุญแจแบบนี้นะคะ แล้วก็ร้อยชิ้นงานที่เราประกอบเข้าไปเลย นี่ค่ะ ชิ้นงานน่ารักน่ารักออกมาเป็นแบบนี้เลย เพื่อนๆลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ อยากได้แบบไหนก็ลองนำไปฝึกทำกันนะคะ